คุณคงอาจเคยทำสิ่งต่างๆ มามากมาย โดยใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ผุดขึ้นมามากมายอย่างรวดเร็ว และคุณก็รีบไปหา ไปลองใช้งานและพบว่าผลลัพธ์ที่ได้จากเครื่องมือเหล่านั้น ไม่ได้เจ๋งอย่างที่มีในโฆษณาเลย แล้วก็คิดว่าเครื่องมือเหล่านั้นไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี แต่เคยลองตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่า เรารู้จักเครื่องมือเหล่านั้นดีแค่ไหน คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณพบกับคำตอบของทุกๆ ผลลัพธ์ที่ซ่อนอยู่ในเครื่องมือนั้นๆ และนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ๆ ที่น่าทึ่ง เช่น เครื่องมือนี้มันทำงานยังไง ต้องเริ่มเรียนรู้จากตรงไหน จะสั่งงานด้วยภาษาไหน ผลลัพธ์ที่แท้จริง เขาทำได้ยังไง เป็นต้นด้วยการตั้งคำถามเหล่านี้แหละครับ ที่จะนำคุณให้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้โดยไม่รู้ตัว หรือที่เรียกว่าการเรียนรู้โดยธรรมชาติ การนำสิ่งนี้ไปใช้กับเครื่องมือ เอ ไอ ก็ได้เช่นกันครับ โดยหลักการที่นำเราไปสู่ผลลัพธ์ขั้นสูงของเครื่องมือเหล่านี้ คือการสื่อสาร เช่น prompt ที่มันเคยปิดกั้นขีดความสามารถของคุณในการตามหาผลลัพธ์ที่ใช่สำหรับคุณจริง ๆ นั้นเป็นเรื่องยาก จริง ๆ หลักการที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีศักยภาพไม่ได้ยากเลย และผมนำวิธีสร้าง prompt ประกอบดนตรี และเสียงบรรยาย ทั้งหมดนี้อยู่ในบรรทัดคำสั้นๆ แต่ได้ผลลัพธ์ที่สุดยอด โดยผมจะลงไว้ในรายละเอียดของวิดีโอให้ลองนำไปศึกษา และปรับแต่งใช้งานดูได้ตามสบายเลยครับ ได้ผลดีอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หรืออยากได้ prompt แบบไหน คอมเมนต์กันเอาไว้ และผมจะจัดมาให้ทุกคำที่ขอมา และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ครับ เมื่อนำกระบวนการเหล่านี้ที่ผมบอกไปก่อนหน้า และทำกระบวนการนี้ให้มันเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆ กระบวนการคิดของคุณจะเริ่มปรับตัวอย่างช้าๆ และนำไปสู่ความเข้าใจในสิ่งนั้นได้อย่างลึกซึ้ง และผมอยากฝากปรัชญานี้ให้คุณไว้ เพื่อใช้นำทางในการพัฒนาตนเองได้ดังนี้ครับ ผลลัพธ์ที่สุดยอดมักจะเกิดขึ้น เมื่อเรามีความเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นได้อย่างถ่องแท้ และคุณจะไม่มีทางรู้ถึงผลลัพธ์เหล่านั้นแน่ หากคุณใช้งานสิ่งเหล่านั้นด้วยความเข้าใจที่ผิวเผิน ลองนำวิธีคิดแบบนี้ไปปรับใช้ดู ขอบคุณครับ